โอมากาเสะแต่แบบไม่อั้นปูเมา
เป็นการกินอูนิครั้งแรกในชีวิต อูนิรสชาติจริงๆแล้วมันเป็นยังไง Eat Art Channel
สวัสดีครับพบกับ Eat Art Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเราจะพาเพื่อนๆมากิน โคเอ็นอารมณ์แบบโอมากาเสะโอมากาเสะแต่แบบ all you can eat กินแบบไม่อั้น สิ้นเดือนสิงหาคมให้ดูนะครับ
เรามากินคอร์สเจ็ดเก้าเก้าแต่ว่าบวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งจะได้แปดเก้าเก้าเราจะได้มีเมนูพรีเมียม อันนี้เลยเนื้อลิ้น โอ้ อันนี้ไงเป็นเมนูเก้าปีของโคเอ็นเธอมันมีโอตารุอิกะด้วย คือเอาจริงนะแค่กินอันเนี้ยประมาณ แบบ โอ้โห แค่นี้ก็คุ้มแล้วเธอ อันนี้ที่มาเพราะอันนี้เลย ฟิลโอมากาเสะ กินอันนี้สองอันก็คุ้มแล้วไหม อย่างละสองเนี่ยคุ้มละ ดูมีมีอูนิด้วย เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันตรงปกไหม
ว้าว ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้จริงๆแล้วโคเอ็นมีหลายสาขามากเลยนะ และแต่ละสาขามันก็ไม่เหมือนกันนะนะครับ มันมีทั้งสาขาที่เป็นตัวยากินิคุบวกกับเนี่ยซูชิบาร์แบบนี้นะครับ กับสาขาที่เป็นชาบูบวกซูชิบาร์ หรือบางสาขาก็จะเป็นแค่ซูชิบาร์อย่างเดียว เพื่อนๆจะได้ไปแล้วเลือกตามที่เราตัวเองอยากได้นะครับ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยความโดดเด่นจะไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นสาขาที่เป็นซูชิบาร์อย่างเดียวเนี่ยนะครับก็ตัวซูชิหรือว่าซาซิมิเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่าหลากหลายกว่านะครับโคเอ็นครบรอบเก้าปีนะครับจะมีเมนูพิเศษแบบนี้เลยแบบ hand roll แบบอารมณ์แบบโอมากาเสะแบบนี้ดูอูนิแบบจุกๆที่ปกติต้องไปกินแบบโอมากาเสะนะถึงจะมีแบบนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยเราสามารถกินเมนูเหล่านี้ได้แบบโอมากาเสะแต่แบบไม่อั้นจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับดูวัตถุดิบแบบดีมากนี่อยากให้ดู หูอดใจไม่ไหวแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวมีทั้งแบบมันปูและนี่ดู ถ้าใครไปกินโอมากาเสะแล้วจะรู้ นี่ปกติไปกินโอมากาเสะนะหากินยากมากนะแต่วันนี้เราได้กินแบบไม่อั้นโอตารุอิกะหมึกหิ่งห้อยนี่ตัวจิ๋วแบบนี้น่ารักเราเรามาชิมรสชาตินี้ครั้งแรกเหมือนกันที่เพิ่งเคยกินนะ อืม อุ้ยซอสเขาทำมาดีมากแล้วตัวปลาหมึกอะไม่เหนียวเลยอะ นุ่มมากแล้วหอมปลาหมึกแบบอัดมาก เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ ไปต่อ เพิ่งเคยกินครั้งแรก work มาก
แฮโล
ขอเป็นแบบเปล่าๆก่อนเพื่อสัมผัสกับ ตัวอูนิ นี่ เราไปกันแบบนี้นะครับ ตัวอูนินี่ต้องบอกว่าดีเลยนะเยี่ยมเลยไม่คาวเลยมีรสชาติความหวานแล้วก็แบบมีกลิ่นอูนิบางๆขึ้นมา ถือว่าเยี่ยมเลยไม่คาวเลย
เป็นการกินอูนิครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าที่ผ่านมาเคยกินอูนิแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่วันนี้เขาบอกว่า Kouen feel โอมากาเสะแล้วอยากลองว่ามันเป็นยังไงอูนิรสชาติจริงๆแล้วมันเป็นยังไง อยากชิมขอชิมเปล่าๆก่อนได้ไหมอูนิไม่ต้องกับข้าวดีไหม ไม่เอาข้าวก่อนเนาะแป๊บนึง อืม ไม่คาวเลย แล้วมันแบบ มันอาจจะไม่ creamy มาก แต่ว่ามันเหมือน feel กินไข่ปลา อืมแต่มัน บอกไม่ถูกว่ะต้องมากิน อ่ะ อันนี้มันเป็น hand roll เหมือนเชฟมาทำให้เลยค่ะ กินแล้วนะ มีความสุข นอกจาก hand roll นะที่ feel โอมากาเสะแล้วเธอ อีกอันหนึ่งที่เรายังไม่เคยเจอเลยว่าเขาเอามาทำบุฟเฟ่ก็คือ โฮตารุอิกะหรือว่าปลาหมึกหิ่งห้อย คือเอาจริงนะเคยเห็นแต่ในโอมากาเสะอะไม่มีใครกล้าเอามาทำบุฟเฟ่หรอกแต่ที่นี่ ไม่อั้นจ้ะครั้งแรกที่กินโฮตารุอิกะเป็นยังไงไปดู รู้แล้วว่าทำไมมันต้องอยู่ในโอมากาเสะ เพราะมันอร่อยมาก มันหนึบหนึบไม่เหนียว มีกลิ่นปลาหมึกนิดหน่อยแล้ว ฟินอะ ดีดีดี
เราไปต่อกันที่นี่ นี่ กุ้งหวานนะครับไปต่อ ไปนะจ๊ะ ตัวกุ้งนี้แบบสดมากแล้วก็กรอบแล้วก็เด้ง สดมากถือว่าอร่อยมากทุกคนคุ้มมากจริงๆคือโอมากาเสะสุดๆเอาจริงไม่เคยกินแบบนี้
feel โอมากาเสะไหมคะ
เคยเห็นแต่แบบโอมากาเสะเนาะมันหัวมันหลายพันใช่ไหมเราสายบุฟเฟ่ใช่ไหมแต่วันนี้ได้ feel โอมากาเสะแบบบุฟเฟ่นี่มันใช่แล้วมันใช่มัน
ฟินมาก
มันใช่อ่ะเราไปต่อนี่นี่ดู ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล hand roll
แล้วบอกเลยนะตัวข้าวมันอ่ะ ข้าวที่เนี่ย คือ ดูมาเป็นแบบเนี้ยแต่ข้าวไม่แน่นนะ คือเขาแบบ ไม่ได้อัดแบบข้าวแบบแน่นจุกอ่ะนี่คือดีกำลังพอดีเลยไป ปลาไหลนี่คือหอมเลย ดีเลยแบบฟินมากคือปกติชอบอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เค็มเกินนะ รสชาติกำลังดีพอดี แต่ต้องระวังนิดนึงเมื่อกี้ คือไม่รู้มันเป็นทุกอันไหมนะ แต่เมื่อกี้กินไปปกติเรามากินร้านญี่ปุ่นอ่ะ แต่ไม่ค่อยเจอก้างเนาะแต่นี่ก้างใหญ่มาก อาจจะไม่ได้เป็นทุกอัน แต่ก็ให้เพื่อนๆระวังเอาไว้แล้วกันเผื่อว่ามากินแล้ว มันเจอแบบนี้นะครับ นี่ทุกคนอีกอันที่รอคอยก็คือแฮลโลมันปูแบบเน้นมาก ดูดิ โคตรเน้นฟิลโอมากาเสะทุกครั้งที่กินไปนะครับคำนึง โอ้โห
อยากกินบ้าง
โอ้โหแฮลโลมันปูนี่คือดีมากหอมมันปูมาก เพราะฉะนั้นเราไปต่อกันที่มันปูต่อ อันนี้เป็นแบบ อ่า มันปูแล้วก็ top ด้วยอูนิแล้วก็มีวาซาบิสดด้วยนะ ไปครับ แบบนี้ครับ มาจากกอกันเลยนะจ๊ะเน้นๆปลาไหลช็อต ดู ปลาไหลแบบล้นมากอ่ะคน ไป อืม หอมแล้วก็
มิซูมิไดดอง เพิ่งเคยเห็น อันไหนพี่ลองชิมมิซูมิไดดองหน่อย
พี่ปิ้งให้เด็ก เพิ่งเคยกินครั้งแรกกับอิซูมิไดดองนะครับ อ่า เป็นปลาเนื้อขาวเนาะปกติก็คือกินแบบว่าพวกม่อนดองอะไรเงี้ย แต่รอบนี้มาลองอิซูมิไดดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม เนื้อมันจะแน่นกว่าแซลมอน อืม รสชาติการดองที่เนี่ย ดีเลยนะ ไม่หวานไม่เค็มเกินไป ก็กำลังดีรสชาติเบาๆ กินได้เรื่อยๆ อืมถือว่าอร่อยนะอิซูมิไดดอง เนื้อจะแน่นกว่าเพราะม่อนดองเรากินบ่อยแล้วไง
เออยุกเกะมีไข่ดองมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อยุกเกะก็คือเนื้อเนื้อสดนะคะแล้วเอาไปยำเนาะเวลากินเราก็นี่ <laughs> ให้มันนัวนัวกันอุ้ย มาเยอะอยู่อุ้ยมาแบบเย็นเฉียบๆเลย ดูดิอื้อหือ มีความเย็น สดชื่นหอมน้ำมันงา แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่ ก็ อาจจะขอหักคะแนนนิดนึงในเรื่องของเกล็ดน้ำแข็งแต่ว่าถือว่าโดยรวมแล้วคือผ่านค่ะ
ครับทุกคนนี่เราสั่งมาเพิ่มบอกแล้วว่าแบบไม่อั้นโลเนี่ยทำละสองร้อยห้าสิบนะ ถ้าเกิดว่าสั่ง ปกติอะถ้าไม่โอกาสพิเศษครบรอบเก้าปีนี่คือต้องสั่งแยกนะ แต่ตอนเนี้ย บุฟเฟ่ไม่อั้นนี่สองร้อยห้าสิบดูปลาไหลทำละสองร้อยดูนี่ ทำละสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้เราสั่งมาแบบจุกๆเป็นสิบคำแล้วบอกเลยคุ้มแล้วเกือบคุ้มไปละ สาวกมันปูต้องต้องมาจาก ข้าวด้งมันปูมันปูแบบล้นมาก อือหือ นี่ด้งปลาไหลย่างก็มีนะจ๊ะ แล้วไม่ใช่แบบเนื้อน้อยๆนะ ดูเต็มๆแบบเนี้ย อือหือจริง ดี ไอ วาย อ่ะดูอยากจะใส่อะไรหรือว่าแบบท็อปปิ้งอะไรอยากจะมาทำอะไรแล้วแต่คนอันนี้เป็น ดี ไอ วาย นะ รอบๆนี้จะเป็นแบบเชดดาร์ชีสนะ burn มาเรียบร้อยนะครับนี่เราลองมาชิมดู
น่ากินมากอ่ะ
แซลมอนเชดดาร์ชีส
เป็นไงคะเป็นไงคะ
สาวกที่ชอบชีส คือต้องกินอร่อย นี่มีกรอบๆตัดรส
อืม
ไปกันต่อที่แซลมอนซาลุอารมณ์คล้ายๆแบบคนกินหมี่เย็นนะแต่ไม่ต้องมีเส้นหมี่นะจ๊ะ เป็นแซลมอนเป็นเส้นๆแบบนี้แทนอ่านี่เดี๋ยวเรามาผสมกันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆน้ำซอสแบบหมี่เย็น แบบนี้เลย แล้วก็ผสมนี้เข้าไป ใส่เข้าไปเลย คน และจากนั้นเราก็ซวบ ซวบ แล้วเราก็ซวบ อืม ได้ความสดชื่น อืมหอมแล้วก็ได้ความสดชื่นเย็นๆ
ต้องสั่งไหมคะ ต้องสั่งไหมเมนูนี้
ต้องสั่งเพราะว่ามันอร่อยจริงๆต้องสั่งมาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
อ๋อนี่คือลิ้นวัวย่างพรีเมียมเขาย่างมาให้แล้วนะคะ เขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับไข่ดองแล้วก็เลมอนแบบนี้ วิธีการกินก็คือเราก็บีบไปก่อนเลยดูดิ น้ำลายแตกทุกพัก <laughs> แล้วกินก็คือ อืม จิ้มไข่จุกๆ แล้วก็อ้าว ใครชอบลิ้นวัวเมนูนี้ห้ามพลาดไม่เหนียว แล้วก็ มันกรึบๆแต่ไม่เหนียว อร่อยค่ะ นี่คือ ลิ้นวัวทอด เธอฉันไม่เคยกินเลยแล้วฉันไม่เคยได้ยินเสียง ไม่ใช่ ไม่เคยได้ยินใครมีที่ไหนที่เป็นลิ้นวัวทอดเลยอะ แต่ว่าถ้าเป็นลิ้นทอดเนี่ยเขาจะหั่นหนาหน่อยนะคะ เขาเสิร์ฟมากับน้ำจิ้ม น่าจะแซ่บนะ เดี๋ยวลองชิมกัน จิ้มไปเลย อุ้ยน้ำจิ้มเขามีอะไรด้วยอ่ะ เหมือนต้มยำอ่ะ ข้างนอกมีความกรอบนิดนึง ข้างในหนึบหนึบเลยใครชอบลิ้นวัวหนาๆเมนูนี้ห้ามพลาด
หมูดูหมูดูลายหมูก่อน น่ากินมาก น่ากินมาก นี่ ดูแผ่นแบบอย่างนี้เลย จุกจุก ขออนุญาตลงแบบ โอ้โห นี่มันสวรรค์ชัด มันแทรกหมูแบบสวยงามมากจ้ะ ไม่ได้มันเกินนะแล้วก็แบบแผ่นกำลังดีมาก ดูสองแผ่นคือเต็มสองแผ่นคือเต็ม ว้าวดู สุกเรียบร้อยนะจ๊ะสีสันน่ากินมาก เรามาชิมกันแบบเปล่าๆก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงนุ่มนวลแค่ไหน อืม รสชาติอร่อยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องจิ้ม อร่อยอยู่แล้วเลยแล้วก็แบบหมูแบบนุ่มนวลมาก หอมแล้วก็นุ่มนวลมาก อืม
โอ้ชีสยืด อืม โอ้ <laughs> คำเดียวหมดไหม
คำเดียวหมด
อ้ำ
นะมันมีปลาไหลอะไรด้วย
เดี๋ยวค่อยเอากินมันปูก่อน ว้าวเหี่ยวนิดหน่อยเพราะว่าตั้งไว้นาน กินดีกว่าใครอยากกินอ้าปากค่ะ อ้ำอ้ำอ้ำ แอนโลทูน่า เออดู เป็นแบบนี้เลยจ้า จุกจุก กินแล้วนะกินไหมกินไหมอ่ะอ้าปากดูอ้าปากปู อันที่ยาวๆเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวดาว insert ชื่อไปให้ดูดิอ่ะให้ดูดูความนุ่มของเนื้อ โอ้โหขอกินแบบไม่จิ้มอะไรเลยนะคะ อืมผมเข้าอืม นุ่มมากนุ่มแต่ไม่ได้แบบว่าละลายนะยังพอมีให้เคี้ยวแต่ว่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเธอเธอไม่ต้องจิ้มแล้วเพราะเขาปรุงรสมาแล้ว ฟินมาก อีกอันหนึ่งเมื่อกี้ เนื้อแผ่นใหญ่ๆเมื่อกี้ ดูดิดูดิ ใครชอบมีเดียมแรก็เป็นแบบนี้เลย ขอชิมแบบไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องพูดเยอะ ต้องมาสั่ง จบ
อันนี้เป็นพรีเมียมซาซิมิมาลองดูนะครับ นี่เรามาเริ่มด้วยนี่ก่อน
กุ้ง
กุ้ง มันหวาน แล้วก็สดไม่คาวเลยนะครับ นี่ท้องปลาแซลมอนลายแบบนี้
โอ้
สวยๆเลย ถือว่าดีถือว่าดี
Dream Soft Serve ที่นี่ ถ้าโปรแปดเก้าเก้าที่เรามาเราจะได้แค่ soft serve นะคะ แล้วก็มันแต่ว่ามันก็จะมีพวกไดฟูกุอะไรพวกนี้ด้วย ยังไม่ได้ฮาเกนดาสนะคะ ถ้าอยากทานไอติมฮาเกนดาสต้องเป็นแพ็คสูงสุด อืม แต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามา อุ้ยช้อนน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้เราสั่งมาเป็นแบบ two-tone รสนมกับรสชาเขียว ดูซิดูซิ อ่ะ กิน ไม่หวานเกินเลย ดีอยู่นะ แต่แต่ส่วนตัวเราว่าเราชอบชาเขียวมากกว่า บอกแล้วว่าชาเขียวไอติมชาเขียวอร่อย นี่ก็เลยสั่งมาแยกเลย อร่อยจริงเธอ ไม่หวานเลยอ่ะ คือเข้มข้นเลย ไดฟูกุไดฟูกุมีสองรสชาติก็คือ ไดฟูกุชาเขียวแล้วก็ไดฟูกุถั่วแดง แต่ว่าวันนี้เราสั่งมาเป็นถั่วแดง กับขอใช้มือได้ไหมอ่ะ ดูสิดูสิพ่อดูสิอ่ะเราใช้มือแล้วกันเนาะ หนึ่งสองเย่ ไม่มีไส้เลยอันนี้ไงไส้เขาอยู่ในนี้อ๋อ ไหนขอชิมหน่อยนะ โอ้ยเหนียวใช้ได้ โอเค อืม เอาจริงมันไม่ได้หวานมากแต่ว่ากินกับไอติมน่าจะอร่อย ลองดูสิเรา ดี ไอ วาย ดูสิ อืม ไม่น่ากินเลยอืม อร่อยอร่อย
และตอนนี้พวกเราก็ทานอิ่มมากแล้วนะครับกับโคเอ็นนี่ นี่คือรายการที่เรากินไปทั้งหมดนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วโคเอ็นเนี่ย ผมก็ยกให้เป็นอีกร้านหนึ่งที่คุ้มนะแล้วก็อร่อยยากินิกุเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือดีทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นหมูนะคือมันนุ่มแล้วมันหอมแล้วก็มันไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยมันมีรสชาติอยู่แล้วอันนี้คือโอเคเลยยากินิกุส่วนพวกซูชิต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับคือข้าวเนี่ยอันนี้ร้านนี้ข้าวไม่แน่น <laughs> คือโอเคนะครับถือว่ากำลังดีแล้วก็พอเหมาะนะครับก็โดยภาพรวมสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้ครบรอบเก้าปีโคเอ็นอยากให้ทุกคนมาลองกันนะครับถึงสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่จะมีเมนูพิเศษให้ในราคาแปดเก้ เก้า บวกบวกนะครับอ่ะบวกแล้วมันเป็นเท่าไหร่นี่ให้ดูให้ดูกันชัดๆเลยนะครับแปดเก้าเก้าบวกบวกเนี่ยบวกมาแล้วนะครับก็ทั้งหมดมันมี แวต กับมี service charge ก็ตกคนนึงก็ประมาณเฉลี่ย หนึ่งพันหกสิบ บาทนะครับใครอยากจะมาลองก็มาลองได้เลยนะครับ
แล้ววันนี้ชอบเมนูไหนที่สุดคะ
เมนูที่ชอบที่สุดเลยก็คือจริงๆพวก hand roll เนี่ยคือจริงๆชอบทุกอันถ้าอันดับหนึ่งเลยเพราะส่วนตัวชอบกินปลาไหลอยู่แล้ว hand roll ปลาไหลนี่คือแบบอร่อยมาก
feel โอมากาเสะจริงไหม
ใช่แต่ว่าฝากนิดเดียว hand roll ปลาไหลระวังมันมันมีก้างเจอก้างเฉยนะครับอ่ะฟิลโอมากาเสะต้องยกให้เลยนะครับสำหรับเมนูพิเศษในรอบนี้แล้วสำหรับคุณผู้หญิงล่ะครับชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ
คือถ้าปิ้งย่างนะคะ แน่นอนสายเนื้ออย่างเราเราก็จะชอบไอ้เนื้อที่อยู่ในโอ่งอ่ะทุกคนที่มันยืดมายาวๆอันนุ่มมากแล้วก็อีกอย่างนึงนะ ไม่ต้องจิ้มเลย กินได้เลยโอ้โหบอกเลยมากินโคเอ็นครั้งนี้ ดาวไม่ได้เทน้ำจิ้มเลยนะคะ คือวัตถุดิบเขาปรุงมาอย่างดีมากๆ ส่วนถ้าเป็นในโซนของซูชิก็แน่นอนก็ต้องเป็น hand roll อยู่แล้ว เพราะว่าเป็น feel โอมากาเสะ <laughs> ถือว่าคุ้มมากอะเหมือนเรากินโอมากาเสะในราคา แปดเก้าเก้า อ่ะทุกคน คือแล้วโปรเนี้ยเขามีแค่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเนาะ ใครยังลังเลอ่ะดาวแนะนำว่าอยากให้มา ใครเคยกินโอมากาเสะแล้ว จะอึ้งว่าที่นี่ก็ feel โอมากาเสะได้เหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็อิ่มมาก อย่าลืมติดตาม Eat Art Channel ครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน ฝาก follow เราด้วยนะคะ Eat Art Channel.